สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็ จะพา FC นะผมหรือท่านผู้ชมนะผมมาดูวิธีการทาสีเหล็กง่ายๆนะผมว่า ทำยังไงก็มาดูกันเลยครับผม ผมก็สีที่จะใช้วันนี้ครับผมก็เป็นสีของเทอร์โบนะครับผมเป็นสีรองพื้นนะครับผมในเดียวแล้วก็เป็นสีกันสนิมนะครับผมไม่ต้องทารองพื้นก่อนนะผมสามารถทาทับเหล็กได้เลยนะผมสำหรับเหล็กกับวันไนท์นะผมแบบนี้นะ แล้ววันนี้
2 in 1
ใช่แล้วก็วันนี้นะครับผมที่จะใช้ทาก็คือลูกกิ้งนะครับผมก็ จะทานี่ครับผมตัวพาดเหล็กนะครับผมก็เป็นเหล็กเก่านะครับผมที่ทำการเชื่อมใหม่นะครับผมก็จะทำการทำทาสีทั้งหมดเลยนะผมก็สำหรับเจ้าโรบาตัวนี้นะผมก็จะใช้เป็นสีนี่ ครับผมสีของเทอร์โบนะครับผมก็อันนี้ เป็นสีเก่าแล้วนะครับผมที่มีอยู่แล้วในบ้านก็เลย ไม่จำเป็นต้องซื้อสีใหม่นะครับผมเพราะว่า ถ้าซื้อสีสเปรย์มาพ่นใหม่มันก็ เปลืองเงินได้อีกนะครับผมก็อันนี้ก็ใช้ เกียร์โป๊นะครับผมในการเปิดค่อยๆงัด นี่นะผมเห็นป่ะอันเนี้ยมีลูกกิ้งอยู่
อันนี้เป็นสีเทา อ๋อเป็นสีน้ำมันไง
เฮ้ย สีเทาจริงด้วย
สีเทานั่นไงพี่นุ้ยบอกสีเทาพี่กดบอกว่าสีดำ
นี่คนนะครับผม
สีเทาสี เหล็กนั่นแหละเออสีกอไนท์นั่นแหละ
สีกาวไนท์ใช่ นี่ครับก่อนอื่นเลยต้องคน
เพราะว่าอะไรพี่กด
น้ำมันกับสีมัน ลงตะกอนนะครับผมที่คนนะผมเพราะน้ำมันกับสีมันแยกชั้นกันอยู่นะครับผม ถ้าเรียกบ้านๆก็คือเหมือนกับ ตกตะกอนนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเสียนะครับผมคือมันเป็นแบบนี้นะครับผมเราต้องคนให้เข้ากันนะครับผมจนกว่ามันจะเป็นสีเดียวกันแล้วถึงจะมาทานะครับ มาเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ทานะครับ นี่ครับผมถ้าใช้ลูกกิ้งอ่ะมันจะ คือไวนะผม นี่นะผมสีเทอร์โบแห้งไวมากแล้วผมนี่เพิ่งทาไปเมื่อกี้เนี่ยมือจับได้แล้วนะผมก็นี่เห็นไหมว่าแห้งไวแล้วผมก็สำหรับตรงที่ทาไม่ทั่วแบบนี้นะผมก็ จะใช้นะครับผมเป็น แปรงทาสีนะผมเก็บงานนะครับผม ในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ จิ้มลงไปเลยนะครับผมนี่
จิ้มลงไปตรงที่
ไม่ถึงนะครับผมให้ทั่วเลย
ลูกกิ้งไม่ถึง
ใช่ครับผมนี่ และข้อดีของสีอันนี้นะผมคือแห้งไวนะครับผมก็สามารถทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับผมแล้วก็แบบ มีประโยชน์นะแบบมือเนี่ยเห็นไหมเพิ่งทาเนี่ยมือจับแล้วแขนทาไปดูเลยแห้งแล้วนะครับผมเพิ่งกิ้งไปเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมก็ไล่ดูเลยครับผมอันไหนไม่ทั่วก็เอาแปรง จิ้มนะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมก็ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับผมนี่
มันจะมีเฉพาะตรงมุมที่ลูกกิ้งมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมพี่กด
ใช่นะผมพวกมุมรอยเชื่อมนะครับผมแล้วก็ นี่ มุมต่างๆนะครับผม เห็นชัดเลยนะนี่เห็นไหมไม่เท่ากัน ก็สำหรับท่านใดนะผมชอบวิธีทาสีและก็สีรองพื้นแบบง่ายๆและรวดเร็วแบบนี้นะครับผมก็ยังไงนะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ